อุ๊งอิ๊งเคลื่อนไหวถึงพ่อทักษิณ เรียกได้ว่าการกลับมาของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่อุ๊งอิ๊งหรือนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหรือบุตรสาวคนเล็กของนายทักษิณได้บอกเอาไว้นอกจากนี้ในวันนี้ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของนางสาวแพทองธารชินวัตรอีกด้วยโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวแพทองธารได้โพสต์คลิปวิดีโอย้อนหลังในแต่ละช่วงวัยของตัวเองกับนายทักษิณผู้เป็นซึ่งบิดาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มพร้อมกับระบุว่าพรุ่งนี้เจอกันนะคะลูกจะไปรับพ่อที่สนามบินค่ะจะนอนหลับไหมคืนนี้ขณะที่มีแฟนๆของพรรคเพื่อไทยได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นอวยพรวันคล้ายวันเกิดของนางสาวแพทองธารอีกด้วยกันอย่างต่อเนื่องบางส่วนก็ตื่นเต้นและรอคอยการกลับบ้านของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรในครั้งนี้